สวัสดีครับวันนี้ครับผม PAM Romsai นะครับ ก็จะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยนกรองอากาศนะครับ จะเป็นวิธีเปลี่ยนกรองอากาศของเชฟโรเลตตัว 2012 นะครับ 5 เกียร์นะครับ 5 เกียร์ ตัวนี้เป็นกรองอากาศนะครับ ตัวนี้ผมได้มาในราคา 490 บาทนะครับ เดี๋ยว เพจ การสั่งของผมจะทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับ 490 บาทเป็นกรองซิ่ง เขาบอกว่าอัตราการเร่งของเครื่องจะดีขึ้นนะครับ ถ้าเราเปลี่ยนร้านอย่างผมไปเปลี่ยนบีควิกมารอบล่าสุดก็ประมาณ 800 นะครับ ให้ช่างเขาเปลี่ยนให้ แต่ตามที่ดูใน Lazada ถ้าเราสั่งมาเปลี่ยนเองก็อยู่ประมาณ 250 บาทถึง 300 รวมส่งนะครับ ประมาณนี้ ของตรงรุ่นเลย แล้วก็เราวันนี้ผมจะพามาเพื่อนๆมาเปลี่ยนกรองโดยที่เราทำเอง แล้วก็ประหยัดค่าใช้จ่าย ได้ประมาณถึง 300 ถึง 400 บาท โอเคนะครับ ตัวนี้การใช้งานเขาบอกว่าอยู่ที่ 100,000 กิโลนะครับ แล้วไงผมจะทิ้งลิงก์เพจที่ผมสั่งซื้อมานะครับเชฟโรเลตตรงนู้นแล้วก็จะน่าจะมีทุกรุ่นนะครับในเพจนี้ ราคา 490 บาทรวมส่งนะครับผม มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะครับผม เดี๋ยวไงวันนี้ผมจะพามาดูวิธีการเปลี่ยนนะครับประแจนะครับ เครื่องมือ ก็จะมีประแจเบอร์ 10นะครับประแจเบอร์ 10ที่มีแล้วก็จะเป็นถ้าเพื่อนๆมีไขควงแบนนะครับ ก็ใช้ไขควงแบนได้ตอนนี้ผมใช้เป็นน็อตเบอร์ 7ครับเพื่อจะคลายตัว รัดท่อนะครับผมคลายตัวรัดท่อออกนะครับ โอเคครับมาเปลี่ยนกันเลยครับเดี๋ยวยังไงก็ฝากกดติดตาม YouTube นะครับผมของช่องผมไปด้วยนะครับผมโอเคเปลี่ยนกันเลย ครับในส่วนของขั้นตอนการเปลี่ยนนะครับ ก็จะมีน็อตเบอร์ 10นะครับ3ตัวตรงนี้ แล้วก็ผมจะ ถอดสาย Air4 ออก แล้วก็จะเป็น ขันคลายตัวล็อกท่อนะครับผมออก ตัวนี้ใช้เป็นไขควงแบนก็ได้นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวยังไงมาเริ่มกันเลย ตัวล็อกท่อ เป็นไขควงแบนหรือ ประแจเบอร์ 7นะครับถอดสาย F4 เบอร์ 10 มีทั้งหมด3ตัวนะครับผมบางรุ่นมันจะเป็นแค่ตัวล็อกนะครับที่จะไม่ได้ใช้ประแจหรือเครื่องมืออะไรเลยก็สามารถถอดกรองได้ โอเคครับเดี๋ยวผมถอดเสร็จแล้วยังไงมาเจอกันอีกที โอ้โหสุดยอดครับสภาพเก่ามากนะครับผมตัวนี้วิ่งมาได้ประมาณ 50,000 กิโลแล้วนะครับผมรู้สึกว่ารถมันอืดนะครับก็เลย ลองหาดูตามเพจตามLazada นะครับผมก็เลยไปดูกองซิ่งมานะครับในราคา 490 บาทผมก็ว่าราคามันก็ไม่แพงมากก็เลยเอาตัวนี้มาเปลี่ยนทดแทน แล้วเขาบอกว่าอายุการใช้งานประมาณ 100,000 กิโล เดี๋ยวยังไงผมก็ไม่รู้มันก็จะใช้ดีใช้ยังไงเดี๋ยว มีอะไรเดี๋ยวผมก็จะบอกต่ออีกทีโอเคครับมาเปลี่ยนกันเลยนะครับอันนี้คือของเดิมนะครับวิ่งมาประมาณ 50,000 กิโลแล้วก็เป่าไปแล้ว1ครั้งนะครับผมโอเคครับเปลี่ยนกันเลย เดี๋ยวผมจะใช้ผ้านะครับผมทำความสะอาดด้านในนิดนึงนะครับเพราะว่าฝุ่นมันเยอะ รถใช้งานมานานแล้วครับผม ปีนี้ 2021 รถปี 12 ได้มา 9 ปีแล้วรถนะครับ ใช้มา 9 ปี เป็นรถใช้งานอยู่ทุกวันนะครับ ตัวนี้คือ Air 4 นะครับข้างใน ตัวนี้ Air 4 ดูฝุ่นครับ ตอนแรกผมว่าจะ คลายน็อตตัวนี้ออกเพื่อจะถอดแต่มันถอดไม่ได้ถอดตัวหลังง่ายกว่านะครับผม ถอดตัวล็อกสายตัวหลังง่ายกว่า ใส่เข้าไปมันจะมีร่องข้างในนะครับผมจะมีท่ออยู่ข้างใน ให้เรา สูบเข้าไปก่อนพอดี หลังจากที่เราเข้าไปให้มันจะมีท่อประมาณเหมือนกันเนี่ยครับสูบเข้าไปข้างใน นี้แล้วก็จะนี้ใส่เข้าไป ครับหลังจากที่ขันน็อตเบอร์ 10นะครับแน่นทั้ง3ตัวนะครับเอาพอตึงๆมือนะผมไม่ต้องแน่นมากนะครับแล้วก็ต่อมาจะมาล็อก ท่อยาง แล้วก็ สำคัญครับสาย Air 4 ปุ๊บเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ ต่อไปก็ ลองสตาร์ทรถนะครับดูรอบเครื่องว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ เหยียบคันเร่งดูว่ารอบมาเร็วไหมนะครับโอเคครับไปกันเลย โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จบลงแล้วนะครับผมการเปลี่ยนกรองอากาศนะครับผมเปลี่ยนเองได้นะครับประหยัดตังค์ด้วยนะครับผมถ้าไปร้านก็อยู่ประมาณ800นะครับวันนี้เราซื้อมาเปลี่ยนเองก็จะประหยัดได้ประมาณ 300-400 บาทโอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับผมสำหรับคนไหนที่สนใจสินค้าเดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ใต้คลิปนะครับผมฝากกดไลค์นะครับผมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมโอเคครับวันนี้ไปแล้วครับขอบคุณมากครับ